อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจของเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่ ครูสัมพันธ์หนูเซ้ง เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 จบการศึกษาสูงสุด วุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต สาขาพละศึกษา เมื่อปีการศึกษา 2526 จากวิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสายใจหนูเซ้ง มีบุตรด้วยกัน 3 คน ประวัติการทำงาน คุณครูสัมพันธ์หนูเซ้งได้เข้าสอนที่โรงเรียน bangdee wittayakom ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 และช่วยพัฒนาโรงเรียน จนโรงเรียนมีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านยังได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญเช่น เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางดี และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางดี ด้วยความรู้ความสามารถและความตั้งใจของครูสัมพันธ์หนูเซ้ง จึงเป็นที่รักของลูกศิษย์ คณะครู ผู้บริหารของโรงเรียน bangdee wittayakom รวมถึงชุมชนชาวบางดี พวกเราจะสานต่อความดีงามนี้ตลอดไป
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นาน สอนนาน ในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้การงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างความจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใงานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญา ณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต